อยู่กันพร้อมหน้า สุขตามประสาท้องถิ่น พอเพียงพออยู่พอกิน สุขแค่นี้ก็เพียงพอแล้ว
สวัสดีครับ พ่อพงษ์พอเพียงนะครับ คลิปนี้นะครับ พ่อพงษ์จะพามาเก็บผักอีน้อยนางแหนครับ นี่ยอดอวบๆสวยๆเห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ยอดสวยงามมากนะครับ กำลังเก็บเลยนะครับ ก็จะเก็บไป กินตอนเย็นนี้นะครับ จะเอาไปนึ่งนะครับ คือบางยอดมันก็แก่แล้วนะครับเนี่ยนะครับ คราวที่แล้วพ่อพงษ์ได้ทำการแต่งกิ่งไว้ประมาณ2 อาทิตย์ที่แล้วนะครับ ก็3 อาทิตย์จะเข้าอาทิตย์ที่3แล้วล่ะนะครับ มันก็เลยเริ่มมีใบแก่นะครับ เหมาะที่สุดก็คือหลังจากที่เราแต่งกิ่งริดใบแล้วเนี่ย2 อาทิตย์กำลังดีนะครับ ยอด จะสวยแล้วก็อวบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอันไหนแก่พ่อพงษ์ก็จะทำการแต่งกิ่งใหม่เลยนะครับริดใหม่เลยนะครับวิธีเก็บนะครับ นี่นะครับ นี่วิธีเก็บเราก็ริดใบอย่างเงี้ยนะครับ อย่างนี้แก่เกินไปแล้วครับเนี่ยครับ ก็จะเอาทิ้งเนี่ยดูยอดอ่อนๆนะครับ เดี๋ยวเรามาเก็บตรงนี่ยอดที่อ่อนกำลังเหมาะเห็นไหม นี่ยอดอ่อนมาก นี่ครับ เวลาเก็บเราก็จะทำการนี่ครับริดอย่างเงี้ยครับ นี่เขาเรียกว่าริดอย่างเงี้ยครับ ครับริดยอดอ่อนนี่ครับ ยอดอ่อนมากนะท่านผู้ชมนี่ ทานได้หมดเลยนะครับ ผักอีน้อยนางแหนนี่เป็นผักหวานดงนะครับ เป็นผักหวานชนิดหนึ่งนะครับ เป็นผักหวานดงนะนี่เห็นไหมยอดอวบมากนะครับ ท่านผู้ชมดู ทานได้หมดเลยนะครับ นี่ จะรสชาติเหมือนกับผักหวานป่านะครับ เหมือนกันเลยนะครับ แต่ว่าอันนี้เรียกว่าผักหวานดงหรืออีน้อยนางแหนถ้าตามภาษา ภาคกลางหรือที่เขาเรียกนะครับ ถ้าเราจะค้นหาข้อมูลใน Google ก็ค้นหาคำว่าดอกคลุยนะครับ ดอกคลุยนะครับ เนี่ยคืออย่างเงี้ยดอกมันจะเป็นแบบนี้เนี่ยนะครับ นี่ครับนี่ครับ เขาเรียกว่าดอกคลุยนะครับ นี่ขนาดนี้กำลังดีเลยนะครับ นึ่งเนี่ยอร่อยมากนะครับ กินได้ทั้งยอดเลยนะครับ สุดยอดมาก เก็บแล้วเราใส่ตะกร้านะครับ ส่วนยอดไหนที่แก่แล้วนะครับ พ่อผมก็จะริดออกให้หมดเลยเนี่ยครับ เพื่อว่าจะให้มันแตกยอดใหม่นะครับ อีก2 อาทิตย์เราก็ได้ทานยอดอ่อนๆแล้วครับท่านผู้ชม ไม่ต้องเสียดายนะครับ นี่ครับ อันนี้เราปล่อยไว้ให้มันแก่จนเกินไป นะครับ มันเลย2 อาทิตย์แล้วนะครับ เมื่อตอนที่2 อาทิตย์พอดีนะยอดกำลังสวยเลย แต่ว่า พ่อพงไม่มีเวลามาเก็บ ไปทานนะครับ วันนี้สะดวกวันนี้นะครับ ก็จะเก็บไปทาน นี่จะเอาไปนึ่งกินกับน้ำพริกนะครับ ถ้ามีป่นปลานี่สุดยอดเลยนะครับท่านผู้ชม เอาไปกินกับป่นปลานะครับ นี่วิธีเก็บ ดูนี่ท่านผู้ชม เราก็จะลิดอย่างเงี้ยนะครับนี่ ลิดอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะแตกขึ้นมาใหม่นะครับท่านผู้ชมเหมือนผักหวานป่าเลย มันก็จะแตกมาตรงจุดนี้แหละนะครับ จุดที่เรา ลิดใบออกเนี่ยนะครับ มันก็จะแตกมาใหม่นะครับ นี่อย่างเงี้ยเราลิดออกอย่างเงี้ยครับ นี่ มันก็จะแตกออกมาใหม่ นี่เหมือนเดิม อันไหนที่แก่แล้ว พ่อพงก็จะเอาทิ้งนะครับ นี่ครับ มันแก่เกิน นะครับนี่แบบนี้ไม่แก่เนี่ยกำลังเหมาะเลยนะครับ นี่ ครับ นี่ยอดผักอีน้อยนางแหนนะครับ หรือว่าผักหวานดงนะครับ ผักอีน้อยนางแหนนี่ก็ โบราณนะครับเขาจะใช้รากไปต้มเพื่อบำรุงน้ำนมของ สตรีมีครรภ์หรือแม่ลูกอ่อนนะครับ เราสามารถนำยอดแบบนี้นะครับ ไปใส่แกงคั่วแกงอ่อมก็ได้นะครับ หรือเอาไปแกงเหมือนผักหวานป่า แกงใส่ ไข่มดแดง แกงใส่เห็ดอย่างเงี้ยได้เลยนะครับท่านผู้ชม นี่เห็นไหมดอกมัน อันนี้ดอกมัน ครับเนี่ย ดอกคลุย เห็นไหม อันนี้ก็จะเก็บเอาให้หมดเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับ ยอดสวยมาก นี่ นี่มาดูกิ่งนี้เห็นไหมยอดสวยและอวบมากเห็นไหมครับนี่ เดี๋ยวจะเก็บให้ดูนะครับ นี่ ยอดงามมากๆเลยนะครับ นี่ ทานได้หมดเลยนะครับท่านผู้ชมนี่ นี่ นี่ ยอดอ่อนๆเห็นไหมครับ ยอดอ่อนๆอวบๆ แต่ต้นนี้จะเก็บให้หมดเลยต้นเดียวนี้ก็กินแบบ เหลือเฟือนะครับ สำหรับครอบครัวเรา นะครับ เดี๋ยวจะทำการลิดใบออกให้หมดเลยนะครับ ได้เป็นตะกร้านั่นแหละครับท่านผู้ชม ลิดไว้ อาทิตย์ละต้นนะครับ กำลังดีเลยนะครับท่านผู้ชม ลิดไว้อาทิตย์ละต้นละต้น เราอย่าลิดพร้อมกันหลายต้นนะครับ เดี๋ยวจะกินไม่ทันนะครับ ถ้าเราลิดไว้อาทิตย์ละต้น อาทิตย์ละต้นนี่เราก็จะได้กิน วนไปเรื่อยๆทุกอาทิตย์นะครับ ก็จะมี ยอดผักอีน้อยนางแหนได้กินตลอดเลย นี่ ผักอีน้อยนางแหนนี่ก็สามารถขยายพันธุ์ได้นะครับ ทั้งเมล็ดแล้วก็การตอนกิ่งแล้วก็การชำกิ่งนะครับท่านผู้ชม ทำได้ง่ายนะครับนี่ เดี๋ยวจะ อันนี้ก็จะพอแล้วนะครับนี่ เดี๋ยวจะทำการลิดใบนะครับ เราก็จะเลือกกินแต่ยอดอ่อนๆอวบๆได้เลย ใบไหนแก่แล้วเราก็ทิ้งนะครับไม่เสียดาย แล้วก็อีกอาทิตย์หนึ่งเราก็จะได้ทานยอดอ่อนใหม่นะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะครับ หลังจากเราเก็บไปแล้วเนี่ย1 อาทิตย์นะครับ ก็จะทำการ มาดูอีกครั้งหนึ่ง ลิดใบนะครับแต่งกิ่ง เรียบร้อยอย่างนี้นะครับ เอาออกให้หมดเลยนะครับ ใบที่มีเนี่ย นี่นะครับ นี่ครับ ยอดผักอีน้อยนางแหนวันนี้อาหารเย็นนี้นะครับนึ่งกินกับน้ำพริกนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube พ่อพงษ์พอเพียงด้วยนะครับ สวัสดีครับ